สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมพรานเติ้ลนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูด้วงชุดที่2ครับ ชุดนี้ยังไม่ได้ดูนะครับ กะว่าจะดูสิ้นเดือนนะครับ แต่ตอนนี้อาหารมันแห้งนะครับ นี่ดู แห้งจัดมากแห้งมาก เดี๋ยววันนี้จะผสมน้ำนะครับขี้อะไรยังไม่เยอะนะครับ ขี้ยังไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ในนี้ก็มี21ตัวนะครับ นับไว้แล้วนะครับนี่ อาหารมันยังกินได้อยู่ครับอีกนานครับ แห้งมาก เรามาผสมกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเทดูกัน ได้ถือกล้องมือเดียว ลำบากหน่อยนะครับ นี่ก็มีขี้ของมันมั่งนะครับ แต่ยังไม่ค่อยเยอะนะครับขี้มันยังกินได้ต่อนะครับ ชุดนี้ก็อยู่ไซส์ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ใหญ่ครับ เราแยกก่อน นี่ครับนี่ ลอกคราบครั้งที่2แล้วนะครับ นี่ก็เล็กลงมานะครับเลี้ยงรวมไว้ก่อนครับยังไม่ได้แยกครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มีกระปุกแยกครับนี่5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9 10ตัวเล็กก็เยอะครับ11 12 13นี่ตัวใหญ่14ต้องดูหลายๆรอบครับ15 16ดูดิอาหารแห้งมากครับ
第七，
17
我真的睡着了。
18 19 20 21 ตัวครบ ชุดนี้ครบแล้วครับนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่ ตัวใหญ่หน่อยก็มีปนไว้ครับ เพราะว่า กว่างมันไข่หลายรุ่นครับนี่ คนละคอกกับไอ้พวก3ถังนี้ครับ คลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูได้นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กดเข้าไปดูเลยนะครับ แล้วก็ติดตามเพจด้วยนะครับ อาหารแห้งมาก เดี๋ยวเราผสมกันเลย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาผสมอาหารกันก่อนครับ ครับเดี๋ยวเราเอาด้วงเราใส่ ในนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็ผสมเสร็จแล้วนะครับ พอชื้นๆนะครับนี่ บีบแล้วก็ต้องเป็นก้อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่เลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นี่ตัวนี้น้อยมากครับ เล็กจิ้วเดียวเอง 16 17 18 19 20 21ครบ 21 ตัวครับ ครบแล้ว นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ